ทำงานมาแล้วรอบโลกไม่ได้ไม่ถึงกันนะแล้วโลกไทยมันก็จะกลายเป็นเพื่อนก็มองว่าเอ้ยล้มเลิกกันไปดีกว่า มันเป็นอะไรที่บริหารยากนะเจ๊งมาหลายเจ้าแล้วเหมือนกัน มันน่ากลัวแหละถ้า research มาดีทดสอบมาแล้ว อย่างน้อยร้านมันโตขึ้นได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ
ไม่ค่ะ มาพบกับพวกเราช่อง
ค่ะ
Right on Heart นะคะ
Right on Heart นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปร้าน
ยำยำค่ะ
ยัมยัมพาสต้าเส้นสดนะคะ จริงๆมีหลายสาขานะคะ แต่ว่าวันนี้เราเลือกมาที่สาขา
เอ็นทรัลเอมบาซีค่ะ
อะไรนะ
เซ็นทรัลเอมบาซี
คือไทยค่ะเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินเลยเซ็นทรัลเอมบาซีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่หน้าร้าน
ยำยำ
พาสต้าเส้นสดแล้วนะคะ ก่อนถึงหน้าร้านเนี่ยจริงๆบรรยากาศดีมากเลยเนาะข้างบนก็จะโปร่ง คือตอนแรกนึกว่าร้านมันจะแบบเป็นแบบปิดอะปิดอับนิดนึง แต่ตอนนี้รู้สึกเลยว่าโล่งมากโปร่งสบายมากๆเลย โอเคค่ะ ตอนนี้
เราเจอแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ
ทาดา
สวัสดีค่ะ ชื่อพีมนะคะ ก็ทำงานอยู่ที่ร้านยัมยัมพาสต้าแอนด์ทาปาสค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะขอให้พิมพ์พาไปสำรวจเลย
ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้นั่งอยู่กับครีม
เย
นะคะ
้ พีมทำ branding marketing แล้วก็ service ที่ร้านยัมยัมพาสต้าค่ะ
ที่ตอนนี้ก็คือโด่งดังถือว่าเป็นไวรัลในเมืองไทยประมาณหนึ่งเลย ไม่ใช่ประมาณหนึ่งอย่างแรง
เฮ้ย
จริงๆจริงๆเรารู้สึกว่าคนไทยไม่ค่อยชินกับพาสต้าขนาดนั้นนะ
อืม
แล้วทำไมกล้าเอาเข้ามา
เอางี้กันคือพีมอะไม่ได้มาทำอันเนี้ยตั้งแต่แบบเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นพี่น้ำก็คือเป็นเชฟก็คือจะเป็นเชฟที่แบบเขาไปเรียนที่ CIA ที่ไม่ใช่แบบหน่วยงานลับนะ CIA คือแบบโรงเรียนสอนทำอาหารที่อเมริกาเขาชื่อ CIA คือเขามีความฝันที่จะเป็นเชฟตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็ไปทำงานที่หลายๆประเทศต่อเช่นพวกสิงคโปร์อเมริกาอย่างเงี้ยพอเขากลับมาไทยเนี่ยเขาก็มองว่าเขาว่าชอบทำเส้นพาสต้ามากที่สุดแบบเขามีความสุขกับการทำพาสต้าก็เลยเลือกทำพาสต้าเส้นสดออกมาขาย
ก็เข้ามาสู่ในช่วงของ How We Met นะคะ
How we met นะคะ โอเค
ค่ะเรามาเจอกันได้ไงคะพิมพ์
เราเจอกันที่ค่ายเนาะสร้างนวัตกรหรือเปล่าก็คือตอนแรกอะเราไม่ได้แบบอยู่กลุ่มเดียวกันรู้จักอะไรกันเลยแต่ว่าพอมาเข้าค่ายอะมีไปเข้าค่ายที่เชียงให่ม่ก็เล่ยแบบเริ่มสนิทกัน
ใช ใช
เขาให้เชียงใหม่ก็ใช้เวลาด้วยกันประมาณหนึ่ง หลังจากนั้นก็
ก็เรื่อยๆค่ะ
มาถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะถึงวันนี้ เอาจริงๆนะพิมพ์แบบเรียนรู้เรื่องนี้มาจากไหนแล้วการทำ
อ๋อ
marketing ของยำยำเนี่ยทำยังไงยากไหม
อ่าฮะ จริงๆหัวใจของร้านอาหารมันก็คือเรื่อง service แล้วก็ product ก็คือเป็นเรื่องของอาหารแล้วก็เป็นเรื่องของ service นี่แหละคือทางร้านอ่ะจริงๆไม่ได้แบบทำ marketing อะไรเลย <laughs> บ้านๆมากคือลูกทุ่งมาก มีคนมารีวิวอ่ะเราก็ให้แบบมารีวิวแบบ
อ่า
อยากทำเส้นอ่ะเราก็ทำเส้นอะไรอย่างเงี้ยคือตามใจคนที่อยากจะมารีวิวซะส่วนใหญ่
ตามใจลูกค้าเป็นหลักแล้วก็ปรับตัวตามคอมเม่นต์ที่ได้รับ
นิดนึง ใช ใช่คือหลักๆอ่ะเราเน้นที่อาหารมากกว่าคือเราเชื่อว่าสิ่งที่เป็น
อืม
marketing ของร้านอาหารจริงๆอ่ะมันคือตัวอาหาร
อ่า
อ่
คือตัว product เอ
อ่า
า
งอะไรก็ไม่ดีเท่าแบบอาหารอร่อยแล้วลูกค้าไปชวนเพื่อนมากินชวนใครมากินเรามองว่าอันนี้คือหัวใจของทาง
อืม
marketing อยู่แล้วเราจะแบบไปเน้นเรื่องอาหารเรื่องการพัฒนาบริการอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม
ถ้า marketing หลักๆของร้านอาหารมันก็คือการแบบมีอินฟลูเอนเซอร์เข้ามารีวิวหรือว่ามีการทำอะไรให้แบรนด์มันอัปเดตตัวเองตลอดเวลาแบบอย่างเช่นออกเมนูใหม่หรือว่า seasonal เมนูอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ค่อยๆทำค่อยๆทำอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่แบบปั้งแบบทีเดียวใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เราก็ตั้งแต่ทำมาเนี่ยแบบพีมรู้สึกว่าชอบหรือว่าชอบตรงส่วนไหนเนื้องานตรงไหนที่พีมทำหรือว่าแบบว่ามีอุปสรรคตรงไหนบ้างไหมที่รู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่
อืม อืม อื ม อืม
challenge ที่เจออะไรเงี้ย
ที่เรารู้สึกว่าเราชอบก็คือเรื่องพัฒนา service เราอะชอบอะไรที่แบบมันจับต้องได้มันเห็นภาพเราเห็นว่าเฮ้ยลูกค้ากินแล้วลูกค้ามีความสุขลูกค้าอร่อยอะไรเงี้ยหรือว่าลูกค้าได้รับการบริการที่ดีคือเรามองว่าเวลาลูกค้าเลือกร้านอาหารร้านหนึ่งอะมากินกับเพื่อนอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
คือเขาต้องคิดเยอะเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยจะกินอะไรดี service จะเข้าไปช่วยตรงนี้ได้แล้วช่วยทำให้ลูกค้ามี moment ดีๆกลับไปอย่างเช่นแบบมาขอแต่งงานที่ร้านเราหรือว่า
อืม
มาแบบจัดงานเลี้ยงฉลองเงี้ยเรารู้สึกว่าเรา happy เรามีความสุขแล้วก็มีลูกค้าชมเงี้ยมันก็เป็นตัวช่วยทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงานต่อ
อ่า
แล้วอุปสรรคอะมีแบบ
เยอะเยอะเยอะ
อุปสรรคอะไรเงี้ย
เยอะมากก็คือจากที่ร้านอาหารเจอมันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคนแล้วก็สต็อกแหละทำยังไงที่จะทำให้พนักงานหรือว่าน้องๆในร้านเขา
เออเออ
happy มีความสุขคือตัวอาหารมันคือ product เนาะอีกใจความสำคัญหนึ่งก็คือตัว service บริการเพราะฉะนั้นเราทำไงให้น้องในร้านเราอะแบบ
อืม
service ได้ดีที่สุดแล้วเรื่องคนมันคือเรื่องที่เราไม่สามารถ control ได้ขนาดนั้นเรื่องคนมันคือเรื่องที่เราต้องแก้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกๆเดือนมันจะมี challenge ใหม่เข้ามาว่าโอเคคนนี้ลาออกคนขาดอีกจุดหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างยากก็คือเรื่องการทำบัญชีแล้วก็สต็อกคือมันอาจจะไม่ได้ยากสำหรับร้านอาหารทั่วไปแต่ว่าคนที่ไม่ได้ทำไม่ได้เรียนแบบ
อ่า
business หรือบัญชีมาก่อนขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าการทำสต็อกการทำบัญชีการสั่งของให้มาเท่ากับปริมาณของที่เราจะใช้การออกของสต็อกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ร้านใหม่ๆที่ทำตอนแรกเนี่ยจะทำได้แล้วก็ทำได้ดีแล้วมันก็เป็นเรื่องเงินด้วยแหละมันเรื่องที่สำคัญมากๆในการทำธุรกิจท้ายเราอะ
อืม อืม
เห็นด้วยเลยค่ะ
เราอะต้องเรียนรู้จริงๆถึงเราจะเกลียดเลขแค่ไหนเราก็ต้องเรียน
เออ เอาจริงนะคือก่อนพิมพ์มาแบบขึ้นห้างแล้วขยายสาขาพิมพ์ทดสอบตลาดยังไงก่อนหรือเปล่าแบบเขาจะชอบไหมคนไทยจะถูกปากไหมอะไรเงี้ย
อืม อืมดีมากเลยนะประเด็นที่แบบ mention ขึ้นมาคือเรารู้สึกว่าหลายๆที่อะจะมองว่าเฮ้ยทำเลดี
อ่
เออ
แบบคอนเซปต์ดีอะเปิด
า
อือหือ
ร้านได้อย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่คือบางทีเราคิดว่ามันดีแต่ว่าลูกค้าอาจจะแบบไม่ได้คิดว่ามันดีเหมือนเราอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งที่ควรทำเลยก็คือทดสอบก่อนว่าของของเราอะมันมีคนอยากกินจริงหรือเปล่าแล้วก็อย่าไปทดสอบกับเพื่อน <chuckles> เพื่อนมันก็จะอวยเรานิดหนึ่งว่าแบบ
อ๋ออันนี้เป็น
เออ
อันเนี้ยจริงคือ อุ๊ยอร่อย
เพราะว่าทำอะไรมาคือเพื่อนจะอร่อยหมด
ทำอะไรมาดีเพื่อนแบบเลิศ
เพื่อนจะเชียร์เรา
ยกยอปูปั้น
ใช่เพื่อนจะเชียร์เราคิดว่าการไปเปิดในที่ที่เล็กก่อนอย่างเช่นแบบเอาร้านยำยำก่อนร้านยำยำอ่ะเปิดที่ Farmer Market ก่อนเป็นเหมือนตั้งบูธขายอะไรประมาณเนี้ยคือเพื่อที่จะไปดูว่าสุดท้ายแล้วว่าถ้าเราแบบตั้งบูธอ่ะมันมีคนแบบแวะเวียนมาหรือเปล่าสนใจไหมพอแบบมันเริ่มมีฐานเราเริ่มเห็นฐานลูกค้าแล้วอ่ะเห็นว่าคนนี้มันกลับมาซื้อเราซ้ำใหม่อ่ะแสดงว่ามีกลุ่มที่ชอบเรามันก็ทำให้เราเริ่มเข้าใจฐานลูกค้ามากขึ้นว่ากลุ่มที่เรากินจริงๆอ่ะคือใคร อย่างตอนแรกจริงๆอ่ะคนที่มาซื้อของร้านยำๆบ่อยอ่ะจะเป็นกลุ่มคนญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้
จริงๆจะไม่ใช่กลุ่มไทยนะ
เอาจริงเซอร์ไพรส์มากเลยนะ
อ้าว
พอเราเริ่มรู้แล้วว่ามันน่าจะมีฐานลูกค้าเราก็เริ่มที่จะอยากที่จะลงทุนเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ย
อืม
เออเออ
เราควรเอาละแวกที่มีคนต่างชาติอยู่นะละแวกที่มีคนญี่ปุ่นอยู่ทีนี้พอเราได้
เออ
location เสร็จแล้วอ่ะเราก็ควรจะทำ marketing แหละอาจจะแบบจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าใครที่แบบมารีวิว
อ่า
อืม
ร้านเราอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ร้านยำยำโชคดีนะคือแบบมีอินฟลูเอนเซอร์เข้ามาช่วยรีวิวตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำช่วยให้เติบโตขึ้นได้
อ่ะแล้วเรื่องการจัดร้านนะแบบสถาปัตยกรรมแบบออกแบบร้านแบบเนี้ย
ถ้าเอาตรงก็คือจ้างแหละค่ะ
คืออ๋อคือเราก็จ้างมา
แต่ว่าเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราอยากทำร้านอาหารแบบไหน mood and tone แบบไหนเพราะว่าคอนเซ็ปต์เราคือเป็นเส้นสด
อืม
เส้นสดทำมือ homemade เพราะฉะนั้นเราอยากให้บรรยากาศมัน
อืม
homey เข้าถึงง่ายรู้สึกเข้ามาแล้วมันอบอุ่นอะไรเงี้ยเราก็เลยบีฟอาจจะบีฟแบบโอเคอยากจะได้บรรยากาศอบอุ่นบรรยากาศแบบว่าเข้ามานั่งเหมือนแบบเข้ามาที่บ้านอยากได้แบบความเป็นไม้มีความแบบสไตล์มูจินิดนึง
อ่าฮะ อ่า
หรือว่ามีความผสมใช้อิฐแดงอิตาเลียนนิดนึงอะไรเงี้ย
จริงๆเราคิดไว้ว่าเป็นทางยุโรปมากกว่าไม่คิดว่าคนที่แบบว่าเป็นลูกค้ากลุ่มแรกจะเป็นญี่ปุ่นนะเนี่ยก็คือเพิ่ง
อ่
อ่า
รู้เลย
า
ใช่ใช่เห็นพิมพ์บอกว่ามีไปตั้งตาม market farmer market ต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่ามีแบบเทคนิคยังไงทำไมถึงแบบว่าไปตั้งตั้งทุกที่หรือว่าตั้งเลือกที่ตั้งยังไงอ่ะ
อืม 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 อ่าฮะก็ถ้าที่ไหนมันดูแบบดูตรงกับคอนเซปต์เราเราก็อาจไปเปิดไปเปิดไปเปิดเพราะมันอยู่ในช่วง test ไงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราผูกพันสัญญาแบบต้องเช่า3
อ่า
ปีอะไรเงี้ยอันเนี้ยเริ่มมีประเด็นแล้วเราก็ต้องเข้าไปดูแล้วว่าเอ้ยลูกค้าฐานลูกค้าเขาคนเดินเป็นคนอะไรมีช่วงเวลาไหนที่เขามากินบ้างแล้วมีคนเดินจำนวนเท่าไหร่อาจจะไปนั่งที่ร้านอาหารที่หนึ่งอ่ะแบบฝั่งตรงข้ามหรือว่าร้านที่มันราคาใกล้ใกล้ๆกับร้านของเราอ่ะไปนั่งดูแล้วว่าโอเคมีกี่โต๊ะต่อบิลเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้ววันหนึ่งอ่ะเขาน่าจะได้กี่บิลเราก็ไปนั่งนับเลยในหัวแบบอ่ะสมมติโต๊ะหนึ่งอ่ะ1บิล2บิล3บิล4บิล5บิล
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่มากินอ่ะเขากินกี่จานเขาสั่งของแพงหรือ
อ่า
อื
เปล่า
เออละเอียดเหมือน
ม
อ่าดูละเอียดอยู่
กันเนี่ยคือว่าดูเลย
โอ้
ใช่ใช่ดูถึง
ดูเลย
อืมอืม
กระเป๋าเลยกระเป๋าเขาใช้กระเป๋าอะไรเพราะว่ากระเป๋าอ่ะมันบอกเยอะนะกระเป๋ามันจะ
อ่า
อ่า
บอกว่าเฮ้ยคนนี้แบบใช้ของ luxury แบบไหน high brand ไปเลยหรือว่าแบบแบรนด์ที่สามารถจับต้องได้เช่นโค้ชเงี้ยมันก็จะแบบรู้ได้ว่าคนนี้มีกำลังขนาดไหน
อืมอืม อ่าอันนี้น่าสนใจมากแสดงว่าเรารู้สึกว่าอันนี้เหมือนชาโด
อืม เป็นแบบว่า shadow
เกลียดมากเลย
นั่ง
Shadow customer
เออ
Observation เอ้ยอันเนี้ยเราชอบมากมันเป็นการ
อืม
ทำ market research ที่เหมือนว่าเราไปลงพื้นที่จริงๆ แล้วสังเกต
อืม
interest ของเขาผ่านภายนอกว่าเขาแต่งตัวไลฟ์สไตล์
อืม
taste ยังไง
ใช
หรือ่การแบบไปเป็นตัวลูกค้าเองด้วย
อืม
อันนี้ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่คิดว่าถ้าจะเริ่มธุรกิจจริงๆ มันเป็นออฟไลน์ด้วยเนาะคือฉะนั้น่เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองเรารู้สึกว่ามันต้องลงพื้นที่มาดูเลยอะว่ายัง
ใช อืมอืม
ใช่
ไงอย่างละเอียดแล้วก็ดูพฤติกรรมการสั่งด้วยอะ
คืออย่างที่พีมบอกอ่ะก็คือเหมือนเป็นแนวแบบเหมือน customer centric เนาะแบบดูทั้งทำให้
อืม
product แล้วก็ถูกใจ custom แบบลูกค้าเป็นหลักอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
พวกเมนูต่างๆเนี่ยแบบใครเป็นคนคิดมีการไป research หรือเปล่าแล้วแบบ
อืม อ่า
รู้ได้ยังไงว่าเมนูนี้ขายดีตรงไหนจะถูกปากคน
อืมอืม อ่า
แบบที่คิดมาใหม่แล้วใคร
อะไรเงี้ย
อ่า
พูปอะ
อ่าอ่าถามว่าคนพูดคือใครก็คือคนทำงานอะไรก็คือนั่งกินกันว่าเอออร่อยไหม
อ๋อ
คือใช้ตัวเองเป็น base คือเรารู้สึกว่า state ตัวเองว่าเราก็เป็นหนึ่งในลูกค้าแหละ คือลูกค้าเราเป็นกลุ่มวัยรุ่นแบบหรือว่าวัยกลางคนวัยทำงานที่อาจจะแบบเป็นฐานะปานกลางถึงแบบสูงอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาตัวเองเป็น base ว่าเอ้ยอันเนี้ยคนน่าจะชอบไหมส่วนใครเป็นคนคิดอะก็จะเป็นเชฟพี่น้ำแหละคือพี่น้ำมีความแบบ twist นู่น twist นี่จะเป็นคนที่แบบคือ create เมนูอยู่แล้วมันก็เลยมีความแบบ twist เมนู twist เยอะมากสามารถคิดเมนูใหม่ๆออกมาตลอดเวลาได้เออ
อย่างพี่น้ำก็คือเหมือนสมมติเขาไปเจอวัตถุดิบอะไรที่เขาอยากทำเขาก็เอามาลองเริ่มทำได้เลย
อ่า ใช่คือใช่คือด้วยความที่พี่น้ำอะเขาทำงานมาแล้วรอบโลกไม่ได้ไม่ถึงขนาดรอบโลกแต่ว่าทำงานมาเยอะหลายประเทศเขาก็จะเลยรู้ว่าโอเคประเทศเนี้ยมันมีอาหารอันนี้ด้วยนะอย่างเช่นแบบ
อืม โอเค อืม
เมนูที่สาขาลาดพร้าวก็คือชื่อchicken mole มันก็จะมีซอส
อืม
mole ของเม็กซิกันมีอันนึงอยากจะ mention เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันอร่อย
อืม
เออคือจริงๆอะไม่ได้มีแต่ตัวว่าเฮ้ยอันนี้จะขายได้ไหมแต่คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากินแล้วแบบเรามันอร่อยสำหรับเราหรือว่ามันเป็นรสชาติที่แบบไม่เหมือนที่อื่นอะอย่างเช่นแบบสปาเกตตี้บางอย่างหรือว่ารสชาติบางอย่างอะมันจะไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นมากอะอันนั้นเราจะไม่เอาออกเพราะว่ากินที่ไหนก็ได้
อืม
อ๋อเออ
เออคือหรือว่าเป็นซอส basic อย่างเงี้ยแต่ว่าเราต้องทำให้มันแบบไม่เหมือนที่อื่น
อืม
เออ
คือมันอร่อยกว่าที่อื่นเราถึงจะเอาออกแต่ถ้ามันแบบกินแล้วไปกินที่อื่นก็ได้เราก็จะไม่เอาออก
ตอนนี้ยัมยัมพาสต้าเส้นสดนะคะในมุมมองของเจ้าของเองเนี้ยอยากจะขยายไปยังไงอีกในอนาคตคะ
เราก็มองต่างจังหวัดเหมือนกันแต่ว่าต่างจังหวัดก็จะมีความ challenge ในอีกแบบหนึ่งว่าในการควบคุมคุณภาพอาหารการส่งวัตถุดิบไปอย่างเงี้ยมันจะส่งยังไงคือมันก็จะยังมี
อืม
challenge ตรงนั้นอยู่เราก็เลยมองว่าเออในอนาคตอะเราจะขยายทั่วกรุงเทพก่อนก็จะพยายามแบบไปตามชานเมืองมากขึ้นอาจจะไม่อยู่แค่กระจุกอยู่ในใจกลางกรุงเทพอาจจะมีบางนามีราชพฤกษ์มีอะไรที่มันออกนอกกรุงเทพมากขึ้นเออ
เขาจะ ในคำถามนี้เราอยากรู้ว่าเนื่องจากมันมีครัวกลางใช่ปะแล้วถ้ามันมีหลายสาขาเราอยากรู้เรื่องการโลจิสติกอะว่าเขาส่งของยังไงวะแล้วถ้าระหว่างส่งของอะมันแบบเจออุณหภูมิหรืออากาศเนี้ยเราอยากรู้ว่าพวกร้านอย่างเงี้ยควบคุมคุณภาพยังไงอะ
เออ อืม อ่า อะฮะจริงๆคือมันก็แล้วแต่ประเภทของอาหารด้วยว่าอาหารที่เราที่ร้านนั้นน่ะจะไปส่งอะมันคืออาหารอะไร
อืม อืม
มันจริงๆมันก็มีหลายแบบนะอย่างเช่นแบบอาจจะใช้รถที่มันแบบเป็นเก็บความเย็นเลยหรือว่าจะใช้แบบเป็นกล่องความเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็จะแล้วแต่เจ้าเลยอืมอย่างที่ร้านอะก็คือรถจะออกตอนเช้าก็คือ
อืม
อืม
ก่อนห้างเปิดเลยก็คือจะวนสาขาไป แบบน้อยมากที่สต็อกมันจะค้างแบบข้ามวัน
อืม
คือส่วนใหญ่คือของอาจจะหมดวันนั้นเลย
อ๋อ
คือส่งวันนั้นหมดวันนั้นแล้วเราก็ซื้อวันนั้นต่อเพราะฉะนั้นอะของจะไม่เคยค้างเกิน1วันเลย
อ่า
แม้แต่ไอ้วัตถุดิบอะวัตถุดิบก็คือจะไม่ค้างคืนเลย
อ่ะแสดงว่าก็ต้องมีกะ จำนวนของแต่ละสาขาในแต่ละวันแล้วว่าจะขายได้เท่าไหร่ใช่ไหม
หนึ่งแหละคือเราต้อง observe แต่ว่าหน้าที่หลักๆในการสั่งของอะเข้ามาก็จะเป็นหน้าที่ของหัวหน้าเชฟ
อืม
อ่า
หัวหน้าเชฟต้องรู้ว่าอะไรขาดบ้าง
อ๋อ
อะไรที่ขายดีหัวหน้าเชฟก็ต้องสั่งมา หัวหน้าเชฟจะเป็นคนแรกที่คอยสั่งอาหารสั่งวัตถุดิบเข้ามามันก็จะมีวิธีการทำแยกบัญชีอีกเหมือนกันในการแบบเอาของจากครัวกลางไปยังอีกที่นึงแต่ละสาขาอะไรคือจุดเด่นของที่ร้านยำยำอ่ะก็คือจะเป็นเรื่องเส้นสดเนาะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แต่ว่าที่อีกประมาณ2สิ่งละกันที่เป็นจุดเด่นก็คือเป็นเรื่องเมนู twist ก็คือนอกจากเมนูคลาสสิกแล้วเรามีเมนู
อืม
twist ที่หากินที่อื่นได้ยากเช่นเมนูแบบราเมงพาสต้าที่เราใส่เห็ดทรัฟเฟิลน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็มี chicken mole ที่เป็นมาจากเม็กซิกันรามยอนอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น black garlic ที่พี่น้ำเป็นคนคิดขึ้นมาเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่หากินที่อื่นไม่ได้แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นเลยก็คือวัตถุดิบคือบอกตรงว่าที่ร้านอะแบบกำไรน้อยมากกำไรน้อยมาก
อ่า
พอบอกวันนี้กำไรน้อยมากคือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยราคามันแอบสูงอยู่นะราคาแบบเฮ้ยมัน
อืม
200-300 อะไรเงี้ยแต่ว่าวัตถุดิบที่เราใช้อะเรานำเข้าอย่างชีสคือเราก็นำเข้าแป้งเราก็นำเข้าจากอิตาเลียนตัวผักสลัดแม้แต่ผักอะผักก็คือเป็นผักปลอดสารไม่ใช่
อืม
อืม
ผักออร์แกนิกธรรมดาก็คือเป็นผักปลอดสารเลยคือเราให้วัตถุดิบอะไรที่เรารู้สึกว่าเรากินแล้วเราสบายใจเรากินแล้วมันไม่มีผลกระทบต่อร่างกายเราเรากล้ากินเราก็ให้ลูกค้ากินสิ่งนั้นที่เรากล้ากินด้วยเหมือนกัน
อืม อ่า
ประมาณนั้น
ว้าว
อะไรที่คนส่วนมากอะค่ะเข้าใจผิดในการเริ่มต้นทำธุรกิจอาหารค่ะ
เรารู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเสี่ยงมันน่ากลัวเพราะมันมีข่าวเยอะแหละว่าแบบเฮ้ยร้านอาหารปิดนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่า
อ๋อโควิดเลยใช่ไหม
แล้วยิ่งช่วงโควิดอันเนี้ย
โควิดด้วย
เออทำไมแบบ
แบบ
ร้าน
ไม่กล้าสวนกระแสอย่างเงี้ยหรอ
คือร้านเราโตมากับโควิด
อ๋อ
<laughs> เราบอกร้านเราโตมากับโควิดมากๆคือเปิดปุ๊บโควิดมาปั๊บเลยคือแล้วช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ร้านอาหารหลายเจ้ามาปิดถามจริงคือมันน่ากลัวแหละแต่ว่าถ้า
อ๋อ
research มาดีเราทดสอบมาแล้ว
อืม
เรามั่นใจว่าอ่ะหนึ่งกำลังเงินเราไหวสองคือเรามั่นใจใน product ของเราว่ามันแตกต่างจากคนอื่นหากินที่อื่นไม่ได้สามคือเรารู้จักลูกค้าเราดี
อืม อืม
เราว่าถ้ามันมี3สิ่งนี้มันทำให้อย่างน้อยร้านมันโตขึ้นได้แล้วมันก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองระดับหนึ่ง สำหรับคนที่อยากจะเปิดหรือรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากลงทุนอยากทำอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากให้ลองทำก่อนคืออยากให้ลองทำเล็กๆก่อนแล้วค่อยเริ่มไปทำใหญ่ๆไม่อยากจะให้อยู่ดีลงเงินปึ้งคิดว่ามัน work แน่ๆนอนแบบลงไปเลยล้านนึงแบบ2ล้าน3ล้าน10ล้านอะไรเงี้ยมันมีคนลงกันจริงๆนะแบบ
อืม อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นคนมีเงินนิดนึงอะไรเงี้ยคนมีเงินเขาก็จะลงไปเลยคิดว่ามัน work อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอลงไปแล้วอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าอ่ะหนึ่งไม่มีคนดูแลคืออยากจะเปิดร้านแต่สุดท้ายคือทุกคนมีงานประจำของแต่ละคน
อืม อืม
อ่า
เอออันเนี้ยมันเป็นอะไรที่บริหารยากนะคือร้านอาหารมันต้องเข้ามาดูมีเรื่องบัญชีมีการเข้ามาดูว่าเฮ้ยพนักงานเป็นยังไงบริการเป็นยังไงหลายๆคนคืออยากจะหุ้นกับเพื่อนปรากฏคือไม่มีใครทำ full time สักคนเลย
อ่า
ไม่มีคนแบบที่เป็นหัวหอกในการเข้าไปทำงานมันก็เจ๊งมาหลายเจ้าแล้วเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอะทำอะไรให้มันแบบจริงจังไปเลย
อืม
จะทำก็คือมาทำ full time เลย
อ่ะ
มันเหมือนว่าถ้าทำก็คือทำให้สุดไปเลยเนาะ
ใช่ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมันไม่มีใครจริงจังเลย สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเพื่อนก็มองว่าเอ้ยล้มเลิกกันไปดีกว่า เพราะมันไม่มีใครดูแล มันเป็นอย่างนี้หลายหลายหลายที่มากเหมือนกันเท่าที่เคยได้ยิน
อืม
อ่า
ตอนนี้พาสต้ามีกี่สาขาแล้ว
ค่ะ ก็จะมีประมาณ3สาขา ก็จะมีที่ศูนย์วิจัยคือเป็นสาขาแรกใจ
ซอยศูนย์วิจัยโอเค
แต่ว่าเดี๋ยวจะย้ายแล้วนะคะทุกคน จะย้ายไปซอยสุขุมวิท49 ที่ตึก RQ
อ่า
อืม
RQ 49 จะมีสาขาที่อยู่ในห้าง2ที่ก็คือจะเป็นที่เซ็นทรัลเอมบาซีคือสาขานี้เนาะแล้วก็จะมีเซ็นทรัลลาดพร้าว
อืม
ล่าสุดจะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าว
อ่ะตอนนี้ก็ถึงช่วงที่มายรอคอยที่สุดใช่ไหมคะ
<laughs> ช่วงเวลากินเย
อัน โอเคอันนี้เป็นเมนูอะไรบ้างนะคะพิมพ์
้
อันนี้เป็นโบโลเนสค่ะก็คืออันนี้จะเป็นซอสเนื้อเนาะถ้าภาษาไทยก็คือจะเป็นซอสเนื้อ
อืม
ก็หลักๆก็คือใช้เนื้อแหละก็ซอสแล้วก็ตัวมะเขือเทศแล้วก็จะมีเป็นตัว mac and cheese mac and cheese คือเป็นตัวที่เราชอบ อันนี้คือไม่มีอะไรเราชอบไม่ใช่
อ๋อโอเค
คือเมนูก็จะเป็นราเมนราเมนก็คือจะเป็นราเมนซอสกระดูกหมู แล้วก็จะมีเป็นแบบ
อืม
truffle oil น้ำมันทัฟเฟิลอะไร
น้ำมันเออ
เมนูที่ขายที่สุดก็จะเป็นโบโลเนสจะเป็นอันดับหนึ่งตลอดเวลาคือแต่ละที่มันจะมี signature ที่แต่ละที่จะแบบมีแค่ที่นี่ที่เดียวอะไรเงี้ยอย่างเช่นซอยศูนย์วิจัยก็จะมีเป็น
อ่า
black garlic garlic ก็คือเป็นซอส กระเทียมดำ <laughs> จำชื่อภาษาไทยไม่ได้ก็คือเป็นใช่ไหมกระเทียมดำ
อ่ะแปลว่าถ้าเกิดอยากกินเมนูของแต่ละสาขาที่เป็น
ก็ต้องไปสู่ต้องไปสาขา
unique ก็ต้องไป
อ่าแต่
นั้นใช่
ลองแต่ละสาขานะคะ
ใช่ก็ต้องไปสาขานั้นแล้วก็อย่างสาขานี้ก็จะเป็นสต๊อก
เออ
beef stroganoff beef stroganoff
เออใช่ชื่อฉันก็ชอบนะโอเค
แล้วก็ลาดพร้าวก็จะมีเยอะหน่อยลาดพร้าวจะมีแบบประมาณ3อันก็คือมีเมนไทโกะก็คือจะเป็นเมนไทโกะครีมไข่ปลาเมนไทโกะก็จะออกรสชาติเค็มๆมันๆ chicken mole chicken mole ก็คือเป็นแบบเป็นซอส mole ของเม็กซิกันก็จะออกรสชาติแบบมีความเป็นเครื่องเทศมีความเผ็ดๆหวานๆใช้ส่วนผสมอย่างหนึ่งมาจาก
อืม
dark chocolate ผสมเข้าไปด้วยออกสีดำๆหน่อย
อ่า อยากลองกินอ่ะ
เออ
ด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นรามยอนก็คือจะเลียนแบบมาม่าเกาหลีแต่ว่าไม่ได้ใช้เครื่องปรุงแบบเกาหลีที่สำเร็จนะก็คือพี่น้ำเป็นคนปรุงขึ้นมาเลยปรุงรสชาติรามยอนขึ้นมา
อ๋อ
บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยใส่ผงหรือเปล่าไม่ได้ใส่
ใส่ผงหรือเปล่าแต่นี่ไม่โอ้โหปรุงรามยอนขึ้นมาเอง
ใช่แต่ว่าคือปรุงขึ้นมาเองเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ How We Met นะคะ ก็ได้มารู้จักทีมนะคะเราได้รู้จักตั้งแต่จุดเริ่มต้นของยัมยัมพาสต้าเลย แล้วก็รู้จักวิธีการทำ marketing หรือการมองภาพเชิงธุรกิจของเขาคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย
อืม
ๆ คนนะคะ
ก็วันนี้ก็ขอจบรายการ How We Met ของเราไปก่อนนะคะแล้วก็มาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปดูธุรกิจไหนหรือว่าพาไปเจอเพื่อนคนไหนค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ subscribe ช่อง Right on
Right on Card นะคะ
ของเราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามทีมได้เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
ค่ะใครที่อยากมาลองชิมยำยำก็คือมาได้เลยทุกสาขาเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย